ภาวะเกล็ดเลือดสูงกว่าปกติ เป็นภาวะที่มีความเสี่ยงสูงต่อปัญหาสุขภาพหลายเรื่องมาก เรามาฟังกันนะคะว่ามีผลกระทบกับอะไรบ้าง และมันน่ากลัวยังไงนะคะ ภาวะเกล็ดเลือดสูงนะคะ ก็คือ Thrombocytosis นะคะ เป็นภาวะที่ผิดปกตินะคะของร่างกายในระบบเลือดนะคะ โดยนะคะหมายความว่าเป็นภาวะเกล็ดเลือดที่สูงกว่าปกตินะคะ แล้วก็เป็นภาวะที่ร่างกายมีระดับเกล็ดเลือดมากผิดปกติ ส่งผลให้ผู้ป่วยเสี่ยงต่อการเกิดลิ่มเลือดบริเวณอวัยวะต่างๆนำไปสู่อาการผิดปกติทางร่างกาย และเกิดภาวะแทรกซ้อนที่รุนแรง ภาวะเกล็ดเลือดสูงกว่าปกติแบ่งออกเป็นสองชนิด ก็คือชนิดที่ทราบสาเหตุ อาจจะเป็นผลมาจากโรค ภาวะผิดปกติของร่างกายหรือปัญหาสุขภาพบางอย่าง และชนิดที่ไม่ทราบสาเหตุที่แพทย์มักตรวจพบจากการตรวจเลือดหรือตรวจโรคอื่นๆแล้วเจอนะคะ ซึ่งส่วนมากนะคะก็มักไม่พบอาการผิดปกตินำมาก่อนนะคะ จะมาตรวจเจอตอนเจาะเลือดนี่เองนะคะ ภาวะ Thrombocytosis นะคะ หรือภาวะเกล็ดเลือดมากผิดปกติ มักไม่ส่งผลให้เกิดอาการผิดปกติใดๆ หากพบอาการก็มักแตกต่างกันไปในผู้ป่วยแต่ละคนขึ้นอยู่กับโรคหรือภาวะผิดปกติที่เป็นสาเหตุของภาวะนี้ ในบางกรณีผู้ป่วยที่มีภาวะ Thrombocytosis นะคะ อาจเสี่ยงต่อการเกิดลิ่มเลือดตามร่างกายจนนำไปสู่อาการผิดปกติ เช่นนะคะ มีอาการปวดศีรษะหน้ามืดเวียนศีรษะคลื่นไส้อาเจียนอ่อนเพลียหายใจไม่อิ่มเจ็บหน้าอกเป็นลมนะคะ ชักรู้สึกเจ็บหรือปวดที่แขนหลังคอขากรรไกรหรือช่วงท้อง รู้สึกชาเหมือนคล้ายๆมีเข็มทิ่มบริเวณเท้าหรือมือนะคะ บริเวณเท้าหรือมือเนี่ยมีอาการแดงแล้วก็แสบร้อน แล้วก็ปวดตุบๆนะคะ ต่อมาก็คือกระบวนการรับรู้และการสื่อสารเริ่มเปลี่ยนไป หมายความว่าสมองเริ่มมีปัญหามากขึ้นนะคะ นอกจากนั้นอาจจะเกิดอาการผิดปกติที่เป็นสาเหตุของภาวะนี้หรือเกิดภาวะริ่มเลือดนะคะ อาจพบเลือดออกง่ายร่วมด้วย เช่นมีเลือดกำเดาไหล เกิดรอยช้ำตามร่างกายนะคะ เลือดออกบริเวณเหงือก อุจจาระปนเลือด หรือปัสสาวะปนเลือดเป็นต้น สาเหตุของ Thrombocytosis นะคะ โดยปกติเกิดจากไขกระดูก มีหน้าที่ผลิตสเต็มเซลล์นะคะ หรือเซลล์ต้นกำเนิดที่สามารถเปลี่ยนไปเป็นเซลล์เม็ดเลือดได้นะคะ เช่นเซลล์เม็ดเลือดแดง เซลล์เม็ดเลือดขาว หรือเกล็ดเลือดนะคะ ต่อมานะคะ เมื่อไขกระดูกนะคะที่ทำหน้าที่เนี่ยผิดผลิตเกล็ดเลือดออกมามากเกินไป โดยมีทั้งในลักษณะปกติและผิดปกติ ขึ้นอยู่กับผู้ป่วยแต่ละคน แต่ชนิดที่พบได้บ่อยมักเป็นชนิดเกล็ดเลือดที่มีลักษณะปกติ ซึ่งผู้ป่วยในกลุ่มนี้มักพบว่ามีภาวะไขกระดูกผลิตเกล็ดเลือดออกมามากเกินจนเป็นสาเหตุให้เกิดปัจจัยหลายอย่างนะคะ เช่นโรคหรือความผิดปกติบางอย่าง เช่นโรคมะเร็งนะคะ โรคภาวะเลือดจางจากการขาดธาตุเหล็ก ภาวะโลหิตจางจากการแตกของเม็ดเลือดแดงนะคะ หรือข้ออักเสบรูมาตอยด์นะคะ หรือโรคซาโค Thrombocytosis นะคะ เป็นต้น การเสียเลือดจำนวนมากก็เกิดขึ้นได้ หรือมีการติดเชื้อนะคะ มีการผ่าตัดนำม้ามออกจากร่างกายนะคะ ผลข้างเคียงของยาบางชนิดในกรณีที่พบได้น้อยก็คือ อย่างเกล็ดเลือดมีลักษณะผิดปกติ แพทย์มักหาสาเหตุผู้ป่วยกลุ่มนี้ไม่พบ แต่มีความเป็นไปได้ว่าอาจเกี่ยวข้องกับการผิดปกติของยีนบางชนิดนะคะ เราก็ต้องเรียนรู้นะคะว่าภาวะ Thrombocytosis เนี่ยแพทย์จะวินิจฉัยเจออาการได้อย่างไรนะคะ ในเบื้องต้นเนี่ยแพทย์จะทำการสอบถามอาการที่ผิดปกติที่มาพบแพทย์ก่อน แล้วก็ประวัติต่างๆของผู้ป่วย ทั้งการใช้ยาการเข้ารักษาตัวของโรคต่างๆ พฤติกรรมการรับประทานอาหารหรือดื่มเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์ รวมไปถึงการตรวจเลือดเพื่อดูระดับเกล็ดเลือดเป็นระยะระยะ หากแพทย์พบว่าผู้ป่วยมีภาวะ Thrombocytosis ก็จะมีการส่งตรวจเพิ่มเติมเพื่อหาสาเหตุ และนำผลที่ได้ไปใช้พิจารณาเลือกวิธีการรักษา โดยวิธีการตรวจที่อาจใช้วินิจฉัยผู้ป่วย เช่น ตรวจดูระดับธาตุเหล็กในเลือดนะคะ ตรวจดูสัญญาณของการติดเชื้อ ตรวจดูมะเร็งนะคะ หรือตรวจไขกระดูกบางบางทีเนี่ยข้อมูลเหล่านี้เป็นวิธีการวิเคราะห์เบื้องต้นนะคะ ส่วนการรักษา Thrombocytosis โดยทั่วไปเนี่ยผู้ป่วยที่มีภาวะนี้เนี่ยทั้งชนิดทราบสาเหตุและไม่ทราบสาเหตุ อาจจะไม่พบอาการผิดปกติใดๆ แพทย์อาจเพียงแนะนำให้มาตรวจเลือดเป็นระยะ เพื่อสังเกตอาการเท่านั้น ส่วนในรายที่ต้องรับการรักษาอยู่ที่โรงพยาบาลเนี่ยแพทย์จะพิจารณาวิธีรักษาอย่างเหมาะสมตามแต่ละคน หากรุนแรงนะคะ แล้วก็พบสาเหตุที่แน่นอนวิธีการรักษาก็ขึ้นอยู่กับโรคหรือภาวะผิดปกติที่เป็นต้นเหตุ แต่หากไม่ทราบสาเหตุแพทย์จะใช้เกณฑ์บางอย่างในการพิจารณาว่าผู้ป่วยต้องรับการรักษาหรือไม่ เช่น ถ้าผู้ป่วยอายุมากกว่า หกสิบ ปีขึ้นไป มีพฤติกรรมการสูบบุหรี่ มีประวัติการเกิดลิ่มเลือด หรือพบเลือดออกตามร่างกายนะคะ มีโรคหรือภาวะผิดปกติทางร่างกายบางชนิด เช่นโรคหัวใจ โรคหลอดเลือด ระดับไขมันในเลือดสูง ความดันโลหิตสูง หรือเบาหวานเป็นต้น แพทย์ก็อาจพิจารณารับการรักษานะคะ ไว้ในความดูแล หากผู้ป่วยอยู่ในเกณฑ์ข้างต้นนะคะ แพทย์อาจจะเริ่มรักษาโดยการให้ยาบางชนิดนะคะ อาจจะเป็นยาแอสไพรินในปริมาณต่ำๆ ยาไฮดรอกซียูเรียนะคะ ยาอินเตอร์ฟอรอนนะคะ ชนิดอัลฟานะคะ หรือการแยกเกล็ดเลือดออกจากเลือดด้วยวิธี platelet นะคะ pheresis นะคะ ซึ่งเป็นการเจาะเลือดออกจากผู้ป่วยด้วยผ่านสายยางเข้าสู่เครื่องมือที่ช่วยแยกเกล็ดเลือดออกจากเลือดนะคะ จากนั้นก็จะนำเลือดกลับเข้าสู่ร่างกายผู้ป่วยอีกครั้งหนึ่งนะคะ นี่ก็คือวิธีการรักษานะคะ ต่อมาก็คือการป้องกัน Thrombocytosis ทำได้ยากนะคะ ในเบื้องต้นอาจจะช่วยลดความเสี่ยงได้ โดยแพทย์อาจจะนัดไป เพื่อตรวจสุขภาพตามเกณฑ์ประจำปีนะคะ ก็คือตรวจแต่ละปีเนี่ยนัดมาพบตลอดนะคะ ถ้าหากพบอาการผิดปกติก็จะตรวจเพิ่มนะคะ ภาวะแทรกซ้อนของ Thrombocytosis นะคะ ก็คือส่วนใหญ่จะไม่พบภาวะแทรกซ้อนใดๆ แต่ภาวะนี้อาจเพิ่มความเสี่ยงต่อการเกิดโรคหรือความผิดปกติบางอย่าง เช่น เพิ่มความเสี่ยงต่อการเกิดลิ่มเลือดอุดตันในผู้ป่วยหญิงนะคะ ที่อยู่ในช่วงรับประทานยาคุมกำเนิดนะคะ ก็คือมีผลแน่นอน การแท้งบุตรหรือทารกที่เกี่ยวกับการเจริญเติบโตหากผู้ป่วยอยู่ในช่วงตั้งครรภ์นะคะ ภาวะสมองขาดเลือดชั่วคราวนะคะ หรือโรคหลอดเลือดสมองที่เรียกว่าสโตรกนะคะ อาจจะมีเส้นเลือดแตกตีบตันได้ในสมองนะคะ ภาวะหัวใจขาดเลือด แล้วก็นอกจากนี้ภาวะ Thrombocytosis ยังอาจนำไปสู่โรคมะเร็งเม็ดเลือดขาว หรือที่เรียกว่าลิวคีเมีย หรือไมอีโรไฟโบซิสนะคะ แต่กรณีนี้จะพบได้น้อยนะคะ นี่ก็คืออุบัติการของการเกิดภาวะโรคเกล็ดเลือดสูงผิดปกตินะคะ ซึ่งลักษณะต่างๆก็คือทำให้เกิดลิ่มเลือดเกิดอุดตันไปในอวัยวะต่างๆ ซึ่งเป็นปรากฏการณ์ที่ค่อนข้างน่ากลัวและเป็นกังวล และส่วนใหญ่มักจะไม่ค่อยแสดงอาการนะคะสำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปที่หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดนะคะ ซึ่งอยากบอกไว้ว่าเรื่องโรคเลือดเนี่ยมีปัญหาบางทีเนี่ยมันมีไม่ไม่เจอความผิดปกตินั่นเองนะคะ แต่เราจะต้องสังเกตอาการบ่อยๆ ว่าเราเป็น มีอาการผิดปกติ บ่อยมากขึ้นแค่ไหน ถ้าเป็นบ่อยเป็นถี่ควรไปตรวจเลือดดู แล้วก็เช็คประวัติตัวเองด้วยนะคะ แต่การปกป้องตนเองนะคะ ไม่รับประทานอาหารที่ไม่มีประโยชน์นั่น ก็จะดีมากเลยนะคะ เช่นกลุ่มของเอ่อการสูบบุหรี่หรือดื่มเหล้านะคะ เพราะว่ายิ่งทำให้เกิดภาวะนี้มากขึ้น แล้วก็การปกป้องตนเองออกกำลังกายนะคะ พักผ่อนนอนหลับให้เต็มที่ รับประทานอาหารที่ดีมีประโยชน์ไว้ จะช่วยได้เยอะนะคะ แล้วก็ห้ามเครียดค่ะ หมอปอก็อยากปกป้องทุกท่านให้ห่างไกลจากโรคต่างๆ ด้วยความรู้ความสามารถที่เรามีอยู่ แล้วก็อยากหาข้อมูลมาช่วยส่งต่อให้เพื่อนๆนะคะ แล้วก็ทุกท่านได้รู้เรื่องโรคไว้ รู้ทันโรคเท่านั้นค่ะ เราถึงจะปลอดภัย แต่ถ้าเราไม่รู้ทันโรค เราจะไม่สามารถปกป้องตนเองจากโรคภัยต่างๆได้ หรือสังเกตคนที่เรารักว่ามีความผิดปกติได้เลยนะคะ แล้วเราอาจจะสายเกินกว่าจะแก้ แล้วก็ที่สำคัญเราอาจจะสูญเสียบุคคลเหล่านั้นไป หมอปอก็เป็นกังวลและเป็นห่วงนะคะ อยากให้ทุกท่านมีความสุขและสุขภาพแข็งแรง ถ้าเนื้อหาในวันนี้มีข้อผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้นะคะ ถ้าคิดว่าเนื้อหานี้ดีฝากกดไลค์ ถ้าคิดว่าใช่กดแชร์ให้หน่อยนะคะ เพื่อส่งต่อสิ่งดีๆเป็นสะพานบุญให้กับทุกคน และติดตามโรคอื่นๆได้ที่คลิปอื่นๆที่ อี พี ต่างๆนะคะ ใน YouTube Hug Health and Herb ได้เลยนะคะ ทาง YouTube สวัสดีค่ะ